สวัสดีครับท่าน เอฟ ซี สถานีตำรวจภูธรปลาปากทุกท่านครับวันนี้ สถานีตำรวจภูธรปลาปากโดยผมพันตำรวจโทมนุนศักดิ์จันทร์วิเศษนะครับรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรปลาปากนะครับ เนื่องจากปลาปากเรามีเซเว่นเกิดขึ้นอีกหนึ่งแห่งนะครับ จึงทำให้เราต้อง ส่งเจ้าที่สายตรวจและตำรวจ มีส่วนเกี่ยวข้องมารักษาความปลอดภัยนะครับวันนี้เราจะเข้าไปขอข้อมูลก่อนครับก่อนที่เราจะทำ คิว อาร์ Code ได้เราต้องมีข้อมูล สถานที่แล้วก็เรามาเราก็ต้องมาปักลัติจูดลองติจูดด้วยนะครับตอนนี้เข้าไปข้างในกันเลยครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราเลยอยากจะมาขอ ข้อมูล ว่าเซเว่นเรานี่บ้านเลขที่เท่าไหร่เพื่อเราจะไปทำ ข้อมูลลงใน คิว อาร์ Code ให้
ดูในไอ้ใบไอ้ที่รับมอบจากช่าง นะครับที่รับมอบจากช่างเป็นร้านใหม่
เปิดพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ได้ยินว่าแจกทองบาทหนึ่งใช่ไหม
แจกบาทหนึ่งค่ะลูกจริงไม่ใช่ทอง
ใช่ไหม
บาทหนึ่ง
เงินบาทใช่ไหม ยังไงตำรวจก็ต้องมาดูแล ครับก็เลยแต่ว่าเราก็ต้องขอข้อมูล ก็จะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้จะมีสายตรวจมาตรวจนะครับ เป็นแผ่นพับใบปลิวของสาขาเปิดใหม่นะครับ
ทำอะไรกัน
อ๋อมีส่วนลดด้วยใช่ไหมนี่
ที่เขาอยู่
ในที่สุดเราก็หาจุดเจอนะครับที่อยู่ ที่อยู่ชั่วคราว หมู่หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่ง หาจุดเจอขอบคุณนะครับ
กินข้าวด้วยกัน
ระวัง กันไก่แท่งตาเจ้า
กินข้าวด้วยกันครับ
ครับเรียบร้อยแล้วครับผม